มื้อนี้เป็นมื้อส่งงานหนูเนื้อสดแล้วก็หนูอบโอ่งนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นหนูอบโอ่งนะครับใส่ใหญ่พิเศษนะครับนี่ราคาก็ตรงนี้เลยพี่น้องนี่ครับหนูอบโอ่งครับแล้วก็จะเป็นพวกหนูเนื้อสดนะครับ พวกไซส์กลางนะครับไซส์กลางแล้วก็จะมีพวกหนูเนื้อสดไซส์ใหญ่นะครับ หนูเนื้อสดไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ big big นะครับพี่น้องนี่ไซส์ใหญ่ไซส์ big big ครับผมนี่ ครับตอนนี้กำลังเตรียม เตรียมกล่องอยู่นะครับนี่ครับกำลังเตรียมกล่องอยู่แล้วก็ตรงนี้ครับกล่องนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ กล่องเขาเตรียมไว้แล้วเขาจะห่อนะครับ อ่าหนูใส่ในกล่องนี้แล้วก็ไปส่งนะครับ อยู่ต่างอำเภอนะครับ อีกอำเภอหนึ่งนะครับรถห้องเย็นนะครับอย่างดีนะครับ สินค้าถึงมือลูกค้านะครับ รับประกันพี่น้องหนูแช่แข็งแบบนี้นะครับเนาะรับรองว่าถึงมือลูกค้านี่บ่เสียนะครับบ่บูดบ่เสียบ่เหม็นบ่เน่าพี่น้องเพราะว่า เข้าส่งกับ รถห้องเย็นอย่างดีนะครับ สินค้านี่สิแข็งนะแบบนี้เลยนะครับหอดมือลูกค้าก็แข็งแบบนี้เลยนะครับ รับประกันนะครับ สินค้านะครับหากเน่าเสียมีกลิ่นนะครับ ยินดีคืนเงินร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องขอบคุณเจ้าของกองทุกกองแล้วก็ทุกคนที่ติดตามครับ